สถานีตำรวจภูธรสะเดาได้ทำให้เกิดความตื่นเต้นให้กับชาวสะเดาและทั่วประเทศ เมื่อได้รับรางวัลเกียรติยศระดับประเทศ สาม รางวัลในวันตำรวจแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เหตุใดที่สถานีตำรวจนี้ได้รับการยกย่องและเกียรติสูงสุด จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาดูกันว่ามีเรื่องย่อยอะไรบ้างที่ทำให้สถานีตำรวจภูธรสะเดาได้เกิดความสำเร็จนี้ขึ้นมา สถานีตำรวจภูธรสะเดา การเติบโตจากความร่วมมือและความไว้วางใจ สถานีตำรวจภูธรสะเดาหรือที่รู้จักกันว่าสถานีตำรวจภูธรสะเดาตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาหรือตำรวจภูธรภาคเก้าได้รับเกียรติสูงสุดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยได้รับสามรางวัลเกียรติยศระดับประเทศ ซึ่งเป็นผลจากการทำงานที่มีความร่วมมือและความสำเร็จอย่างยิ่งในการแก้ไขปัญหาของชุมชนและป้องกันอาชญากรรม แต่เหตุใดที่สถานีตำรวจภูธรสะเดาได้รับการยกย่องและเกียรติสูงสุดนี้ มาดูกันว่ามีเรื่องย่อยอะไรบ้าง ที่ทำให้สถานีตำรวจนี้ได้เกิดความสำเร็จนี้ขึ้นมา รางวัลผลการปฏิบัติงานดีเยี่ยม รางวัลนี้ได้รับมาจากโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในระดับสถานีตำรวจเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรม ซึ่งสถานีตำรวจภูธรสะเดาได้รับรางวัลอันดับที่ เจ็ด ในโครงการนี้ ซึ่งเป็นผลจากการทำงานที่มีความร่วมมือระหว่างตำรวจและประชาชนและการสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่ง รางวัลชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืนดีเด่น รางวัลนี้ได้รับมาจากโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการตามยุทธศาสตร์ชาติ ซึ่งชุดปฏิบัติการตำบลยั่งยืนของสถานีตำรวจภูธรสะเดาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ในระดับดีเด่น แสดงถึงความสำเร็จในการบูรณาการหน่วยงานและชุมชน ร่วมขจัดปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม รางวัลชุดปฏิบัติการชุมชนสัมพันธ์ดีเด่น รางวัลนี้ได้รับมาจากการสร้างความไว้วางใจความร่วมมือและความผูกพันระหว่างตำรวจกับประชาชนภายใต้แนวคิด ชุมชนเข้มแข็งตำรวจยั่งยืน ซึ่งสถานีตำรวจภูธรสะเดาได้รับรางวัลอันดับที่สองในโครงการนี้แสดงถึงความสำเร็จในการสร้างความไว้วางใจและความร่วมมือระหว่างตำรวจและชุมชน พันตำรวจเอกสุรจิตเพชรจอมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสะเดาได้กล่าวด้วยความภาคภูมิใจว่าขอกราบขอบพระคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คณะกรรมการคัดเลือก และผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นที่ได้มอบเกียรติอันสูงสุดนี้ให้แก่ผมและทีมงานรางวัลนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียวแต่เป็นของตำรวจทุกนายในสถานีตำรวจภูธรสะเดาที่ทุ่มเทเสียสละและร่วมแรงร่วมใจกันทำงานเพื่อประชาชนในทุกสถานการณ์ พันตำรวจเอกสุรจิตยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนในอำเภอสะเดาที่ให้ความร่วมมือและความไว้วางใจมาโดยตลอดรวมทั้งครอบครัวที่เป็นแรงใจสำคัญในการทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังขออุทิศรางวัลนี้ให้แก่ตำรวจทุกนายที่ปฏิบัติหน้า